สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal กันอีกครั้งด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ที่งาน Gundam Dock at Thailand แล้วนะครับผมก็ คนไม่ค่อยเยอะแต่สภาพอากาศนี่คือค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับ เพราะว่างานนี้เนี่ย เพิ่งจะจัดที่ ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยนะ หลังจากที่เคยจัดที่เกาหลีจีนแล้วก็ ฮ่องกงกับไต้หวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ ผมยังไม่ได้เข้างานนะครับ เดี๋ยวจะเข้ารอบ 11 โมงถึงเที่ยงนะ แล้วก็ มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ผมเชิญมาท่านหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์เขานะครับว่า อะไรที่ทำให้ เขารู้สึกชอบในการเล่นกันพลาหรือว่ากันดั้มนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ มาเจอกับแขกรับเชิญพิเศษของเราแล้วนะครับ เขาก็คือ ใครเอ่ย <laughs> พี่หานไงครับ พี่หานที่เป็นคนคอยป้ายยาผมมาตลอดนะมีหุ่นตัวอะไรออกใหม่พี่หานจะป้ายตลอดเลย แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อหาดนะครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ไปเข้าไปดูในงานกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็ รอคิวเพื่อเข้างานอยู่นะครับ ตอนนี้คนค่อนข้างเยอะเลย ในว่างๆเข้าคิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่หานกันหน่อยนะครับว่า พี่หานครับ คือ พี่หานเนี่ย เล่นกันพามานานแค่ไหนแล้วเล่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มซื้อก็น่าจะประมาณปีที่แล้วครับ
อ๋อปีที่แล้ว
ใช่ครับ
โอเคเก็บส่วนใหญ่เก็บเป็นงานของค่ายไหน
ที่ซื้อตอนแรกก็ซื้อพวก Clear Color ของ Bandai นะครับ
อ๋ออุ้ยจำได้แล้วใช่ใช่ใช่ผมก็มางานกับพี่หาน
ใช่ครับ มางานเดียวกัน
ชื่องานอะไรจำไม่ได้แล้วเมื่อประมาณตุลาปีที่แล้วเนอะ แล้ว พี่หานเนี่ย ดูกันพลาภาคไหนบ้าง ที่เคยดูมาก่อน
ที่ดูใครดูก็มีดับเบิลโอ ซีด แล้วก็ล่าสุดก็ แม่มดเนี่ยครับ
โอ้นี่ถือว่า ชอบดูภาคดังๆนะ แล้ว ชอบภาคไหนที่สุดอ่ะ ขอภาคหนึ่ง
มากเลย น่าจะดับเบิลโอนะครับ
ดับเบิลโอจริงภาคนี้หุ่นสวยแล้วก็เท่มากหลายตัวเลยนะ
กำลังมีแผนว่าจะเก็บ สี่ตัวพอดี
อ๋อแก๊งเพื่อนๆเขานะโอเคคำถามสุดท้ายนะครับว่าพี่หาเนี่ยอยากจะ ซื้อ limited ตัวไหนภายในงานนี้ครับ
เท่าที่หนึ่งก็น่าจะมีแค่ปู่ที่เป็น MG ลายพิเศษครับตัวเดียว
อ๋อตัวลายไทยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ผมก็อยากได้เหมือนกันนะตัวลายไทยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เก็บตัวสีใสๆแล้วนะไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยว เราไป เจอกันในงานนะครับ แดดโคตรร้อน แดดร้อนมาก อันนี้เราเดินวนมาเพื่อจะซื้อ Gunpla Limited กันนะครับ ดูหน้าพี่หานด้วย พี่หานร้อน <laughs> โอเคตอนนี้ก็ มาดูสินค้าภายในงานกันนะครับ พวกตัว limited นะ ตอนนี้พี่หานเขากำลัง ดูตัวที่สนใจอยู่นะครับ ภายในงานนะนี่เวชิล แอปเปิลโอไลเซอร์ บลูเฟมสไตร์ฟรีดอม ฮีลิออส โอเค ตอนนี้ก็ เสร็จจากงานแล้วนะครับ เราก็ได้พวกตัว limited กันมานะ พร้อมพี่หานไหนพี่หานซื้อตัวอะไรมาบ้างครับ
ซื้อแค่ MG ปู่ครับลายพิเศษ
ไหนโชว์หน่อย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  เราก็ได้เป็นตัว ปู่ Master Grade นะครับลายไทยนะคนละกล่องนะ ราคา 1,900 บาทนะครับ ก็ยังเห็นมีเหลืออยู่ในงานพอสมควรเลยนะ ใครสนใจก็ มาจัดกันไปได้เลย โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับสำหรับงาน Gundam Dock at Thailand นะก็ได้รับเกียรติจากพี่หานนะครับ มาร่วมเดินไปในงานด้วยกันเฮ้ย ทีแรกเรากะว่า จะชิวๆนะ
ใช่ใช่
ปรากฏแม่ง Bandai ประกาศว่ามี limited ตัวใสตัวใหม่มาอีกโอ้คนแน่นงานเลย ก็สำหรับงานนี้นะครับ ก็จัดถึงวันที่
29ป่ะรู้สึก
29 ตุลานี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดทั้งเดือนเลย ใครสนใจตัวไหนก็ รีบมาจัดกันละกันโอเค เดี๋ยว เราก็ไปเจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ก็มาพักกินข้าวกันนะ หลังจาก ไปเที่ยวที่งานเสร็จนะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญ มาเพิ่มอีกคนนึงนะครับ ก็คือเพื่อนผมเองนะคุณกุ้งนะครับผม
ครับ
คุณกุ้ง โอเค เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คุณกุ้งนิดหน่อยนะครับ
ครับผม
คุณกุ้งนี่เล่นกันพลามานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ประมาณ10 ปีครับผม
10 ปี ว้าว ต่อประกอบตัวอะไรเป็นตัวแรกเลย
ตัวแรกของผมคือผมอาจจะเล่นแต่พวก PG
โอ้
จะเล่นสาย PG เก็บยูนิคอร์นเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับผมยูนิคอร์นก็มีทุกตัว
งานใหญ่งานใหญ่ PG
ยูนิคอร์นฟรีดอมอะไรพวกเนี้ยครับผม
อ๋อโอเคตัวผมนี่ยังไม่เคยประกอบ PG เลยนะคุณกุ้ง เล่นโหดมาก <laughs> ต่อ PG อย่างเดียวเลย
ตัวแรกของผมจริงๆจะเป็น เบียงชี ตัวที่ เป็นสีขาวขาวเขียวจะมีขาวเขียวขาวแดง แล้วก็เป็นเบียงชีที่เป็นสีออก สีกลม
อ๋อ
แล้วก็ตัวสีทองดองไว้ประมาณ น่าจะ5 ปีครับ
ดองอะไรนานขนาดนั้นวะ โอเคแล้ว คุณกุ้งเคยดูกันดั้มมาก่อนไหมการ์ตูน
กันดั้มก็ดูแต่แค่ยูนิคอร์นเนี่ยครับผม
อ๋อก็คือ ภาคที่ชอบที่สุดก็คือยูนิคอร์นเลย
ยูนิคอร์นใช่ก็เลยต่อยูนิคอร์น
แล้วนี่ มางานนี่เดี๋ยวจะลงไปซื้อตัว limited ด้วยไหมครับ
ดูตังค์ก่อนนะครับผม
ดูตังก่อน โอเคเดี๋ยวขอถามคุณกุ้งอีกรอบนะครับเมื่อกี้ลืมถามไปว่าตัวกันดั้มตัวไหนเนี่ยเป็นตัวที่คุณกุ้งชอบมากที่สุด นะครับ
ชอบมากที่สุดอ่ะ ก็เป็นยูนิคอร์นครับผม
ยูนิคอร์นเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าแม่งต่อยากที่สุดแล้วครับ
ชอบพวกกลไกการแปลงร่างแล้วก็การเปลี่ยนสีของมันใช่ไหมกิมมิคดี
ใช่ ใช่ใช่ก็จะมีรายละเอียดมี texture มีจุดขยับเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็ต้องเป็น PG เท่านั้นครับผม
อ๋อ โอเคแล้วก็ขอมาสัมภาษณ์พี่หานอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะถามพี่หานว่า กันดั้มตัวที่ พี่หานชอบที่สุดเนี่ยคือตัวไหนครับแล้วก็เหตุผลด้วยนะ
ตัวที่ชอบ ของ เอาเป็นกันดั้มเอ็กเซียได้น่าจะเป็นกันดั้มเรื่องแรกที่ผมดูก็เลย อาจจะชอบเพราะดูเป็นเรื่องแรก
มีตัวเอ็กเซียเก็บไว้บ้างหรือยัง
ยังไม่มีครับตอนนี้
สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษไหม
เดี๋ยวไว้จะหามาครอบครอง
อ๋อโอเคขอบคุณพี่หานนะครับ โอเคตอนนี้ก็ กลับมาจากงานเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะก็ สำหรับงานในวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคือตอนแรกรู้สึกเหมือนจะไม่เยอะแต่พอ เห็นคิวเห็นแถวที่เขาต่อรอไว้เนี่ยโอ้โห เยอะกว่าที่คิดนี่หว่า <laughs> อ่ะสำหรับ ตัว limited ที่ได้ภายในงานนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่กล่องเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคนี่ก็คือของ limited ที่ผมได้กลับมานะครับมันก็คือ Master Grade ปู 3.0 เวอร์ชัน Gundam Dock at Thailand นั่นเองก็ถือว่าเป็น สินค้า Exclusive สุดๆเลยนะครับ แต่ว่าดูเหมือน ผู้ร่วมงานหลายๆท่านเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจกันสักเท่าไหร่จะไปสนใจพวกตัว Limited สีใสนะครับ Clear Color นะ นี่ก็เป็นข้างในนะครับ ก็ ชิ้นส่วนเดิมๆ ปกติ นี่ก็คือของที่เด็ดที่สุดเลยนะครับของตัวนี้เนี่ยก็คือสติ๊กเกอร์ decal ลาย สีธงชาติไทยแล้วก็ ลายกระหนกไทยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น ดอกอะไรไม่แน่ใจนะ โอเค มีอะไรอีก อ๋ออันนี้เป็นสติกเกอร์ decal ของ ปู่ 3.0 เวอร์ชันปกตินะครับเขาก็แถมมาให้ด้วยนะ ชิ้นส่วนสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรมาก ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยที่ผม ซื้อเจ้าปู่ 3.0 ตัวนี้นะครับก็เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่มีปู่เวอร์ชันนี้เลยนะที่มีอยู่เนี่ยจะมีแค่ Master Grade ปู่ The Origin นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อมานานแล้วนะว่า เป็น Master Grade อีกตัวที่ มี รายละเอียดดีมากๆเลยนะครับ จัดว่าเป็นปู่อีกตัวนะที่สาวกกันพลาเนี่ยจะต้องมีเก็บไว้ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมซื้อแค่ เจ้าตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็เพราะว่า <laughs> ตอนบ่าย 3เนี่ยเขามีจอง Real Grade กันดั้ม Double O Sunriser นะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้กดเองนะแต่ว่าแฟนผมเนี่ยเขากดได้นะครับผม <laughs> ก็ เลยกลายเป็นว่าต้องจ่ายเพิ่มอีกนะผมก็เลยไม่ซื้อตัวอื่น limited ภายในงานแล้วนะครับเพราะว่า เจ้าตัวนี้รวมกับ Double O Sunriser เนี่ยก็ล่อไป 3,000 กว่าบาทแล้วนะ <laughs> จน โอเคก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ประกอบยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนำตัวนี้นะครับมา รีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงแค่เท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับ ท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ